หก องค์กรสื่อยื่นหนังสือถึงผบ.ตร.เร่งตั้งกรรมการสอบ ปมสื่อเจ็บจากสลายม็อบ APEC ตัวแทน หก องค์กรวิชาชีพสื่อยื่นหนังสือถึงผบ.ตร.เร่งขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบกรณีสื่อได้รับบาดเจ็บจากการสลายม็อบ APEC หลังไม่มีความคืบหน้ากว่าหนึ่งเดือนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกลุ่มตัวแทน หก องค์กรวิชาชีพสื่อนำโดยนายธีรนัย จารุวัฒน์อุปนายกฝ่ายสิทธิเสรีภาพและการปฏิรูปสื่อสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเขายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.เพื่อขอให้เร่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีสื่อมวลชนได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์สลายการชุมนุมของกลุ่มราษฎรหยุด APEC สองพันยี่สิบสอง ที่ถนนดินสอเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมาโดยมีพลตำรวจตรีอาชยน ไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นตัวแทนมารับหนังสือนายธีรนัยกล่าวว่าวันนี้มายื่นหนังสือเพื่อทวงถามความคืบหน้าและขอให้มีการตรวจสอบกรณีมีสื่อมวลชนได้รับบาดเจ็บจากการสลายการชุมนุมที่ถนนดินสอเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า ที่ผ่านมาตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วซึ่งเราอยากได้คำตอบว่าขณะนี้มีความคืบหน้ามีการตรวจสอบข้อเท็จจริงไปถึงไหนและมีการสรุปบทเรียนหรือเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วหรือไม่และอยากให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวตามระบบของเจ้าหน้าที่ตำรวจนายธีรนัยกล่าวถึงกรณีที่มีสื่ออิสระได้รับบาดเจ็บจากการสลายการชุมนุมโดยระบุว่าสิทธิในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนรับทราบซึ่งเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญเพราะสื่อย่อมมีสิทธิประชาชนก็มีสิทธิรวมทั้งสื่อกระแสหลักสื่อพลเมืองและสื่ออิสระทุกคนมีสิทธิ์ทั้งหมดแต่หากมีการทำร้ายหรือลิดรอนสิทธิ์ก็จะต้องมีการตรวจสอบหรือดำเนินการกับผู้ที่ลิดรอนสิทธิ์ดังกล่าวให้เป็นไปตามกระบวนการตรวจสอบซึ่งเป็นจุดยืนที่สมาคมนักข่าวย้ำมาโดยตลอดและได้ย้ำกับทางตำรวจเสมอมาด้านพลตำรวจตรีอาชยนกล่าวว่าเรื่องนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงไว้แล้วซึ่งจะนำข้อมูลมาประกอบและสรุปโดยเร็วเพื่อที่จะแจ้งกลับไปยังผู้ที่ยื่นหนังสือเพื่อให้ความกระจ่างแก่ประชาชนด้วยถ้าหากมีความคืบหน้าจะแจ้งให้สื่อมวลชนและประชาชนทราบต่อไปทั้งนี้ที่ผ่านมาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้นิ่งเฉยเพราะได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวไว้แล้วคาดว่าน่าจะใกล้สรุปผลการปฏิบัติได้แล้วส่วนการเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการทำงานของกองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งก็ได้มีการสอบถามสอบปากคำไว้เกือบครบทุกคนแล้วแต่หากว่ามีใครที่จะมาให้ปากคำเพิ่มเติมทางเจ้าหน้าที่ก็ยินดีนอกจากนี้ผบ.ตร.ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อวางกรอบการทำงานระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับสื่อมวลชนในช่วงที่มีการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมในลักษณะใด หากมีการกระทบกระทั่งกันในภายภาคหน้าจะได้มีการซักซ้อมแนวทางการทำงานร่วมกันเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บอย่างที่ผ่านมาอีกคาดว่าภายในต้นปีหน้าจะมีการพูดคุยกันอย่างจริงจังถึงภาพรวมในแนวทางการทำงานและจะมีการเชิญสมาคมสื่อทุกสมาคมที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยด้วยอย่างไรก็ตามพลตำรวจตรีอัชยนย้ำว่าเข้าใจการทำงานของผู้สื่อข่าวว่าจะต้องมีการเก็บภาพเหตุการณ์เพื่อสะท้อนให้ประชาชนได้รับรู้จึงต้องเข้าไปทำงานในพื้นที่เสี่ยงแต่ก็ต้องหาแนวทางที่มีความเหมาะสมและปลอดภัยซึ่งคงต้องมาคุยกันในเร็วๆนี้สืบจากข่าวรายงาน